ทุกอย่างเหมือนย้อนกลับมาอีกครั้งผมเห็นภรรยาที่เผลอพลัดตกลงมาในขณะทำงานบนที่สูง ผมเลือกยืนมองไม่ช่วยเพราะชาติที่แล้ว ผมเสียสละชีวิตเพื่อช่วยเธอเอาไว้ สุดท้ายเธอแค่ถลอกเล็กน้อย ส่วนผมโดนกระแทกหนักบาดเจ็บสาหัส แขนขวาหักหลังจากนั้นเพราะข่าวลือเรื่องบุญคุณช่วยชีวิต เลยถูกบีบให้แต่งกับผมแต่จริง ๆ แล้วเธอไม่เคยรักผมเลย กระทั่งคืนหนึ่งเมา ผมได้ยินคำพูดจากใจจริงของเธอว่า ถ้ารู้ว่าจะต้องถูกผูกมัดทั้งชีวิตกับดีเออร์ฟาน ตอนนั้นให้ฉันตายซะยังดีกว่า ผมเสียใจมาก หลายปีมานี้อยู่เหยียนไม่เคยเห็นผมในสายตาเลย แถมยังแอบเล่าเรื่องของพวกเราให้ลูกฟังลับหลังผม จนลูกก็คิดว่าที่แท้ผมนี่แหละ เป็นคนทำลายชีวิตแม่ของพวกเขา บุญคุณกลับกลายเป็นความแค้นทำให้เธอไม่มีวันสมใจ พวกเขาทิ้งผมไว้ลำพังในบ้านพักคนชรา และตายอย่างเดียวดายพอลืมตาอีกครั้งผมกลับมาในวันที่ยูเอียนกำลังปีนเสาไฟ เตรียมเริ่มงาน ยูเอียนงานครั้งนี้อันตรายมากนะ ต้องทำมาตรการความปลอดภัยให้ดี ช้าได้ขอแค่ปลอดภัย ใช่ยูเอียนเสาไฟนี่สูงกว่า 10 เมตรเลยนะ ถ้าพาตกลงมานี่ไม่ดีแน่ ยูเอียนสวมอุปกรณ์พร้อมคาดเข็มขัดนิรภัยรองเท้าปีนเสาครบถ้วน ค่อยๆปีนขึ้นไป เห็นฉากคุ้นตานี้ผมก็รู้ทันทีว่าตัวเองย้อนเวลากลับมา ย้อนกลับมาวันที่ผมไม่กลัวอันตรายยอมเสียสละ คิดถึงเรื่องราวในชาติก่อนความโกรธในใจทั้งหมดพุ่งไปที่อยู่เอียน ครั้งนี้ฉันจะไม่ช่วยเธออีกแล้วอยากดูเหมือนกันว่าเธอจะตกตายหรือไม่ ขณะนั้นมีคนร้องตกใจทุกคนดูนั่นสิทำไมช่างไฟถึงปีนลงมาแล้วเหลียวอยู่เอียนควรจะปีนขึ้นต่อสิ แต่กลับลงมาอีกครั้ง เธอเห็นผมยืนอยู่ใต้เสาไฟ เธอขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจแล้วเหลือบมองผมด้วยความรังเกียจ เธอถอยห่างโดยไม่รู้ตัวพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาหัวหน้า อุปกรณ์ครั้งนี้มีปัญหา ใกล้หลุดแล้วโชคดีที่ฉันสังเกตทันเลยรีบปีนลงมา จากนั้นเธอดึงเช็คเข็มขัดนิรภัยแน่นหนาอยู่บนตัว โชคดีที่ฉันเห็นก่อนไม่งั้นคงตกลงมาจริง ๆ พูดจบยังเหลือบมองผมแวบหนึ่ง คราวนี้ดูเหมือนเธอจะได้ประโยชน์สินะ ผมตกใจเพราะชาติที่แล้วผมคือคนช่วยเธอ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าผมได้ประโยชน์แทน ดูเหมือนคนที่กลับมาเกิดใหม่ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว ผมมองเธอแล้วหัวเราะออกมา นั้นก็ระวังตัวดีๆละกันอย่าให้เกิดเรื่องอีก พูดจบก็หันหลังเดินจากไป แต่คำพูดของผมกลับทำให้เธอหน้าซีดเรียกผมไว้ด้วยเสียงสั่น จะไปไหน งานยังไม่เสร็จเลย ยืนเฝ้าอยู่ใต้เสาไฟสิ ถ้าเกิดอะไรขึ้นนายจะได้ช่วยทัน ผมมองท่าทางเอาเรื่องของเหลียวอยู่เอียน ก็อดคำไม่ได้ ที่นี่ก็มีคนตั้งเยอะ กลัวอะไร ถ้ามีเรื่องจริงๆ ก็มีคนช่วยเธออยู่ดี หรือว่าเธอยังอยากให้ฉันเป็นบ่อรองรับอีกเหรือ ฝูงชนรอบข้างหัวเราะออกมาดังลั่น ช่วยเชียร์ให้เธอปีนขึ้นเสาไฟต่อ ช่างไฟเรากำลังมองอยู่นะ ไม่เป็นไรหรอก ซ่อมสายไฟสิ ทุกคนรอเริ่มงานอยู่ ยูเอียนเป็นช่างไฟหญิงที่ดังที่สุดในเขต ไม่เคยถูกใครล้อเลียนมาก่อนเลย ทันใดนั้นใบหน้าเธอก็ซีดเผือด กัดฟันมองผมอย่างโกรธจัด ได้สิ ดีเออฟาน ถ้านายกล้าไปก็อย่าหวังว่าฉันจะมองหน้านายอีกเลย แต่ผมทำเหมือนไม่ได้ยิน ไม่แม้แต่จะหันกลับไปแล้วเดินจากไปอย่างเยือกเย็น เธอทั้งโกรธทั้งอับอาย สุดท้ายก็จำต้องปีนขึ้นเสาไฟอีกครั้งภายใต้เสียงเชียร์ของฝูงชน หลังจากผมเดินออกมาผมตรงไปที่ที่ทำการไปรษณีย์ในอำเภอ ชาติก่อนเพราะช่วยเหลียวอยู่เอียนผมสลบไป7 วันเต็ม เลยพลาดช่วงเวลาเข้ามหาวิทยาลัยที่ดีที่สุด ทุกคนคิดว่าผมสละสิทธิ์การเรียน สุดท้ายต้องไปทำงานเป็นพนักงานชั่วคราวในโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนซอเซิงหลังเรียนจบกลับมาคู่กับเหลียวยูเยียนอีก ผมเคยทะเลาะกับเธออย่างรุนแรงยูเยียนพูดอย่างดูถูกว่า ถ้าไม่ใช่เพราะฉันใช้เส้นสายให้นายคิดหรือว่าจะได้เข้าทำงานที่นั่น เอาตัวนายไปเทียบกับสอเซิงได้ไหม นายคู่ควรหรือ ตั้งแต่วันนั้นผมรู้เลยว่ายูเอียนไม่เคยลืมสอเซิงเลย พอผมไปถึงที่ทำการไปรษณีย์เพื่อรับจดหมายตอบรับเข้ามหาวิทยาลัย หัวหน้าที่ทำการชมผมไม่ขาดปาก ครั้งนี้ทั้งอำเภอมีแค่นายคนเดียวที่สอบติดนะ นายทำชื่อเสียงให้เราเลย เขาแทบจะพาผมออกไปด้วยความภาคภูมิใจ แต่ในใจผมยังสงสัยอยู่ เพราะซอเซิงก็เป็นนักศึกษาด้วยเหมือนกัน แล้วทำไมถึงมีแค่ผมคนเดียว พอพ่อแม่รู้ข่าวดีพวกท่านก็รีบจัดงานเลี้ยงเชิญเพื่อนบ้านมาฉลอง ในตอนนั้นเองเหลียวอยู่เอียนกลับมาจากที่ทำงานยังใส่ชุดยูนิฟอร์มอยู่เลย แขนของเธอมีบาดแผลใหญ่ เธอมองผมด้วยสายตาซับซ้อน แล้วถามว่านายสอบติดมหาวิทยาลัยแล้วเหรอ ได้รับจดหมายตอบรับแล้วเหรอ ผมไม่ได้ตอบแค่พยักหน้าเบาๆ ไม่คาดคิดว่าเธอจะตะโกนขึ้นมา นายไปไม่ได้ ดิเออฟันฉันสั่งให้นายสละโอกาสนี้ซะ ผมหัวเราะมองเธอ มุมปากยกขึ้นอย่างเยาะเย้ยทำไมถึงไปไม่ได้ล่ะ ผมสอบติดด้วยความพยายามของตัวเองนะ ทำไมต้องยกเลิกด้วย เพราะสอเซิงรอโอกาสนี้มานานแล้ว แค่นายสละสิทธิ์ฉันก็สามารถเสนอชื่อสอเซิงให้แทนได้ ในวินาทีนั้นร่างผมแข็งทื่อไปทั้งตัว ทั้งตัวสั่นด้วยความโกรธ ยูเหยียนชาติที่แล้วเธอทำให้ฉันพลาดโอกาสเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว คราวนี้ยังอยากให้ฉันสละอีกงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ คราวนี้ฉันจะไม่ยอมยกโอกาสให้ใครอีกแล้ว เธอกลับขู่ผมด้วยเสียงเย็นชา ดิเออฟานฉันกำลังสั่งนายอยู่นะ ไม่ใช่ขอร้อง ถ้านายเชื่อฟังฉันไม่รังเกียจที่จะแต่งกับนายอีกครั้ง แต่ถ้านายดื้อดึงขัดขืนฉันนาง อย่าหาว่าฉันไม่เห็นแก่ความเป็นผัวเมียในชาติก่อน ผมกัดฟันแน่น ความรัก 40 ปีในชาติก่อนสุดท้ายไม่มีค่าแม้แต่น้อย ในสายตาเธอมีแต่สอเซิง ไม่ต้องห่วง ต่อให้ชาตินี้ฉันไม่แต่งงานไม่เอาใครทั้งนั้นฉันก็จะไม่มีวันแต่งกับเธออีก พูดจบผมหันหลังเดินจากไป ด้านหลังเหลียวอยู่เหยียนเตะเก้าอี้อย่างโมโห ได้เลยดิเออฟาน ถ้ามีปัญญาก็อย่ากลับมาหาฉันอีก หลังจากวันนั้นผมไม่เห็นหน้าเหลียวอยู่เยียนอีกพักใหญ่ คิดว่าเธอคงเลิกล้มความตั้งใจโง่ๆนั่นแล้ว แต่ไม่เลย เธอกลับเริ่มวางแผนลับหลังผม ถ้าไม่บังเอิญผมไปส่งยาให้แม่ที่ที่ทำการไปรษณีย์วันนั้น ผมก็คงไม่รู้แผนของเหลียวยูเยียนกับสอเซิง ทั้งสองเดินออกมาจากไปรษณีย์พอดี สอเซิงรีบกอดเหลียวยูเยียนไว้แน่น ยูเยียนขอบคุณเธอมากจริงๆ ถ้าไม่มีเธอคราวนี้ฉันคงพลาดมหาวิทยาลัยแน่ พอได้ยินแบบนั้นหน้าผมซีดเผือดทันที ที่นั่งในมหาวิทยาลัยนั่นมันของฉันไม่ใช่เหรอ แต่จากคำพูดของสอเซิง ดูเหมือนอยู่เอียนจะช่วยเขาทำอะไรบางอย่าง เธอคงทำอะไรบางอย่างให้ที่นั่งนั้นกลายเป็นของเขา คนที่ฉันรักที่สุดก็คือเธอนะอยู่เหยียน ถึงฉันต้องแต่งงานกับดีเออร์ฟัน ฉันก็จะหาทางอย่าให้ได้ รอจนเธอเรียนจบกลับมา สอเซิงพูดด้วยน้ำตาคลอ ผมแอบอยู่มุมหนึ่งหลับตาอย่างสิ้นหวัง รักที่ผมทุ่มเทให้ตลอด 40 ปีในชาติก่อน แท้จริงแล้วในใจเธอไม่มีค่าเลย เพื่อให้สอเซิงได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัย เธอยอมสละตัวเองมาแต่งกับผม ผมมองทั้งคู่กอดกันเดินออกจากไปรษณีย์แล้วเดินออกจากกรอบเล็กๆ มุ่งตรงไปที่ไปรษณีย์เพื่อหาคำตอบ ทันทีที่เดินเข้าไป เจ้าหน้าที่พูดกับผมด้วยน้ำเสียงตกใจดีเออร์ฟานนี่เป็นโอกาสดีนะทำไมถึงยกเลิกสิทธิ์เรียนของตัวเองล่ะ ผมชักเหมือนโดนฟ้าผ่า ไม่จริงผมไม่ได้ยกเลิก ผมยังตั้งใจจะเข้าเรียนอยู่ เมื่อกี้มีคนถือทะเบียนบ้านของนายมา บอกว่าเพราะปัญหาครอบครัวนายเลยขอถอนตัว เอกสารยืนยันการสละสิทธิ์ก็มีด้วย แล้วตัวแทนก็ถูกส่งไปแล้ว เราส่งรายชื่อเรียบร้อย ตอนนั้นผมถึงได้เข้าใจว่าอยู่เหยียนทำอะไรไว้ ด้วยตำแหน่งของเธอในที่ทำงานการเอาทะเบียนบ้านของผมไป แล้วปลอมเอกสารขึ้นมามันง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วย สละสิทธิ์ของผมและให้คนอื่นไปแทน แค่นั้นเขาก็สามารถทำได้แล้ว ตอนนั้นผมได้สติรีบวิ่งไปคว้าแขนเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ไว้ จดหมายนั้นอย่าเพิ่งส่งไปนะครับ ผมจะเรียนมหาวิทยาลัย เขาไม่ใช่ญาติผม ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจแทนผมได้ ทะเบียนบ้านของผมอยู่กับผมตลอด เขาต้องเป็นคนปลอมแน่ เป็นของปลอม พอเจ้าหน้าที่ได้ยินเรื่องปลอมเอกสารราชการต่างตกใจไม่กล้าอยู่เฉย รีบสั่งระงับการส่งจดหมายแล้วโทรแจ้งตำรวจทันที ไม่นานนักผมนั่งอยู่ในสถานีตำรวจ เห็นตำรวจพายุเยียนกับสอเซิงเข้ามา ใบหน้าสอเซิงซีดขาวอย่างคนหมดสติ เหลี่ยวอยู่เอียนพอเห็นผมรีบพุ่งเข้ามาชี้หน้าด่าทันทีดิเออร์ฟัน นายไม่อายบ้างเหรอสอเซิงไปทำอะไรให้นายเดือดร้อน ถึงต้องใส่ร้ายเขาแบบนี้ ผมหัวเราะพูดเสียงเรียบ เรื่องนี้ผิดหรือไม่ผิดตำรวจจะเป็นคนตัดสิน พูดมากไปก็ยิ่งเผยพิรุธตัวเองเท่านั้น เหลี่ยวยูเหยียนอย่าคิดว่าฉันโง่เหมือนเดิม สีหน้าเธอเปลี่ยนทันทีแววตาเริ่มสั่นไหวแต่พอเห็นตำรวจพาสอเซิงไปสอบสวน เธอก็รีบเปลี่ยนท่าทีทำเสียงอ่อนลงดีเออร์ฟันเราคุยกันดีๆได้ไหม ไม่จำเป็นต้องทำให้เรื่องมันใหญ่โตขนาดนี้ เธอปลอมทะเบียนบ้านฉัน ตัดสินใจแทนฉันโดยพลการยังมีหน้ามาบอกว่าไม่ต้องทำให้เรื่องใหญ่หรือ กลัวอะไรละตอนนี้ สหายเหลี่ยวอยู่เอียนโปรดให้ความร่วมมือในการสอบสวนด้วย ตำรวจสองนายเดินเข้ามาข้างหลัง จับแขนเธอไว้แน่น ก่อนถูกพาตัวออกไปเหลี่ยวอยู่เอียนหันมามองผมดีเออาฟานาง นายรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมมองเธอด้วยสายตาเย็นชา ถ้าไม่บังเอิญเห็นวันนั้นความฝันเรียนมหาวิทยาลัยของผมก็คงพังอีก อยากให้คนอื่นไม่รู้ก็แค่อย่าทำตั้งแต่แรกสิ ยูเอียนาง เธอไม่ใช่มนุษย์เลยจริงๆ ฉันเสียใจที่สุดที่เคยรักเธอ คนอย่างเธอทำให้ฉันรู้สึกขยะแขยง ไม่นานหลังจากนั้นคดีก็คลี่คลาย ต้องยอมรับว่ายูเอียนฉลาดไม่น้อย เธอพยายามลดความผิดของตัวเองให้เหลือน้อยที่สุด ส่วนสอเซิงเป็นคนปลอมเอกสารทั้งหมด ลายมือเขียนในทะเบียนบ้านปลอมก็ของเขาเอง สุดท้ายสอเซิงถูกตัดสินจำคุก 4 ปีในข้อหาปลอมเอกสารราชการ พอรู้ผลผมยังถามตำรวจด้วยความไม่สบายใจ แล้วเรื่องเรียนจะมีปัญหาไหมครับ ไม่ต้องห่วงสหายดีเออาฟานเราจะรายงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ จะไม่มีผลต่อการเข้ามหาวิทยาลัยของคุณแน่นอน ผมกลับบ้านด้วยหัวใจที่สงบลง แต่พอกลับถึงถนนก็มีมือหนึ่งคว้าแขนผมไว้แน่น ใครกัน ใบหน้าของคนนั้นเต็มไปด้วยความโกรธดีเออฟานทำไมต้องแจ้งตำรวจด้วย เธอรู้ไหมว่าทำแบบนี้จะทำลายชีวิตสอเซิง เขาจะมีประวัติอาชญากรรมติดตัวไปตลอดชีวิต เขาจะไม่มีวันได้เรียนมหาวิทยาลัยอีก ผมโกรธจนทนไม่ไหวตบหน้าเธออย่างแรงหนึ่งที เขาเรียนไม่ได้ก็เพราะพวกเธอทำตัวเอง ใครใช้ให้พวกเธอกล้าปลอมทะเบียนบ้านของฉัน แล้วข้อมูลในทะเบียนของฉันที่โผล่ในคดีของสอเซิงนั่นไม่ใช่เธอให้เขาหรือไง เธอคือคนสมรู้ร่วมคิด ชาติที่แล้วเธอก็ใช้วิธีต่ำช้าแบบนี้ทำให้ฉันพลาดโอกาสเรียน ยูเอียนยืนนิ่งไป เธอตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง แล้วสายตาก็อ่อนลงอย่างแปลกประหลาด ฉันทำแบบนั้นก็เพราะหวังดีต่อนายนะดีเออฟัน เรียนมหาวิทยาลัยมันเหนื่อยมาก ชาติที่แล้วนายไม่ได้เรียน เราก็ยังอยู่ด้วยกันได้ทั้งชีวิตไม่ใช่เหรอ ฉันอยู่ข้างๆนายไม่พอหรือไง แต่ซอเซิงไม่เหมือนกัน เขาไม่มีใครเลย ตอนนี้ทางเรียนของเขาถูกตัดขาด ต่อไปชีวิตเขาจะเป็นยังไงล่ะ ผมได้ยินแล้วแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ผมตบหน้าเธออีกครั้งโดยไม่ลังเล ดีมาก นั้นก็ไปอยู่กับสอเซิงสิ ตอนนี้เขาไม่มีอนาคตแล้วไม่ใช่เหรอ ก็เหมาะกับเธอดี ไปเลย คนอย่างเขาไม่มีทางไปไหนได้อีกแล้ว ในแววตาเหลียวอยู่เยียนแวบขึ้นความดีใจจางต่อ แต่เธอรีบทำหน้าโกรธกลับทันที ดิเออฟาน นายบ้าไปแล้วหรือยังไง ฉันจะไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่นได้ยังไง เลิกแกล้งทำเป็นคนดีได้แล้วเหลียวอยู่เอียน นี่ไม่ใช่สิ่งที่เธออยากได้มาตลอดเหรอ ชาตินี้ฉันจะทำให้เธอสมหวังเอง เธอน่าจะขอบคุณฉันนะ จะให้ฉันแต่งกับเธออีกหรือฝันกลางวันไปเธอ พูดจบผมหันหลังเดินจากไปท่ามกลางสายตาไม่อยากเชื่อของเธอ ไม่ลังเลแม้แต่น้อย รุ่งเช้าวันต่อมาข่าวเรื่องสอเซิงปลอมทะเบียนบ้านก็ถูกลงในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น จนเพื่อนบ้านทุกคนรู้กันทั่ว ทุกคนต่างเข้าข้างผม เฮ้อปลอมเอกสารราชการแท้แท้แต่โดนแค่4 ปีเบาไปหน้านั่นกลั่นแกล้งดีเออาฟันของพวกเราอีกต่างหาก ให้มันติดคุกไปตลอดชีวิตยังดีสักกว่า ส่วนคนสมรู้ร่วมคิดก็ควรโดนลงโทษเหมือนกัน จะให้แค่จ่ายค่าปรับมันง่ายเกินไป วันนั้นผมอยู่ช่วยงานที่คลินิกของครอบครัว ไม่รู้ว่าเหลียวอยู่เอียนมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ยูเอียนวันนี้มาที่คลินิกทำไมเหรอ จะมาหาดีเออร์ฟันเหรอ ดีเออร์ฟันของเราน่าใจดีเกินไปแล้ว ถึงได้ถูกคนรังแกอยู่เรื่อย พวกเธอสองคนก็โตมาด้วยกันอย่าทำร้ายเขาอีกเลยนะลูก เหลียวยูเอียนพูดเสียงเบาแทบไม่ได้ยิน เรื่องนี้ฉันผิดเองค่ะ ฉันจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกแน่นอน เขารักฉันขนาดนั้นนะฉันจะดูแลเขาให้ดีที่สุดเองค่ะ ยังพูดไม่ทันจบ ผมลากเธอออกจากคลินิกทันที เหลียวอยู่เอียนเธอบ้าไปแล้วหรือไง ฉันเคยพูดว่ารักเธอตอนไหนกัน ถ้าเธอยังพูดเพ้อเจ้ออีกคำฉันจะฟ้องเธอข้อหาหมิ่นประมาท แล้วนี่คือบ้านของฉัน ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอที่นี่อีก ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยูเอียนมองผมด้วยสายตาไม่อยากเชื่อบีเออาฟานาง นายเป็นอะไรไปแล้วหรือ ทำไมถึงพูดแบบนี้ได้ นายลืมไปแล้วเหรอ ชาติที่แล้วเราสองคนเป็นสามีภรรยากัน ถ้านายไม่รักฉัตรนาง แล้วทำไมถึงเสี่ยงชีวิตช่วยฉันตอนนั้นจำไม่ได้แล้วเหรอ ตอนนั้นนายยอมเป็นบ่อรองรับฉันนะ ผมฟังแล้วใจเย็นกว่าที่คิด อารมณ์สงบนิ่งอย่างประหลาด ยูเหยียนวันนี้เธอมาหาฉันเพื่อพูดเรื่องนี้เหรอ นั้นพูดจบแล้วก็ไปได้แล้ว จะคิดยังไงก็เรื่องของเธอ แต่นับจากนี้ฉันไม่เกี่ยวข้องกับเธออีก อย่ามายุ่งกับชีวิตของฉันอีกเลย ยูเหยียนตาเบิกกว้างเหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย แต่ผมเดินกลับเข้าคลินิกโดยไม่มองเธอแม้แต่นิด เธอเหมือนเพิ่งรู้ในตอนนั้นเองว่า ผมพูดจริงและไม่มีวันกลับไปอีกแล้ว นายจะทิ้งฉันไปง่ายๆแบบนี้เหรอ ฉันสัญญาแล้วว่าจะอยู่กับนายตลอดชีวิต นายจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้ ดีเออร์ฟาน ฉันไม่ยอม จากนั้นหลายวันเธอมาที่คลินิกทุกเช้า ตรงเวลาเป๊ะ ทุกวันเธอจะถือกล่องอาหารเช้ามา ดีเออร์ฟาน ฉันซื้อซาลาเปาไส้ถั่วแดงมาให้นาย นี่คืออาหารเช้าที่ฉันซื้อให้นายที่นายชอบที่สุด ผมมองเธออยู่ครู่หนึ่งจนเธอเริ่มมีสีหน้าสงสัย มีอะไรเหรอ ยูเหยียนเธอไม่รู้เหรอว่าฉันแพ้ถั่วแดง ผมหัวเราะพลางส่ายหัวบนใบหน้ามีรอยยิ้มขื่นขม หลายปีมานี้ เรื่องแค่นี้เธอยังไม่รู้เลย ไม่รู้สึกละอายบ้างเหรอ คนที่ชอบซาลาเปาไส้ถั่วแดงคือสอเซิงต่างหากคำพูดนั้นทำให้เธอชะงักทันที มือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูก ขอโทษนะ ก่อนหน้านี้ฉันมันโง่เอง ต่อไปฉันจะเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น ผมหยิบซาลาเปาในมือเธอแล้วปาลงพื้นทันที อย่ามาให้ฉันเห็นอีก เอาของเธอกลับไปซะ ยูเหยียนยืนนิ่งน้ำตาคลอเต็มสองตา สุดท้ายก็เดินจากไปอย่างเศร้าใจ ไม่นานหลังจากนั้น ถึงวันเปิดเทอมมหาวิทยาลัยของผม ผมเตรียมของขึ้นรถไฟแต่เช้า แต่ก่อนรถจะออกยูเหยียนก็โผล่มาอีกครั้ง ในมือถือซองจดหมายไว้แน่น ฉันได้ยินว่าการเรียนมหาวิทยาลัยลำบากมาก ในนี้เป็นเงินที่ฉันเก็บไว้อยากให้นายเอาไปใช้ ยังไงสุดท้ายนายก็ต้องดูแลฉันอยู่ดี ตอนนี้ถือว่าให้ล่วงหน้าแล้วกัน ดวงตาเธอมีประกายของความหวังเล็กๆ ผมส่ายหัวไม่รับซองนั้น แต่เธอกลับพยายามยัดใส่มือผมดีเออร์ฟานนายรับไว้เถอะนะจะได้เรียนอย่างสบายขึ้น น้ำเสียงเธอสั่นเครือแทบกลั้นสะอื้นไม่อยู่ ทำให้ผมนึกถึงภาพในชาติก่อน ตอนที่เธอส่งเงินให้ซอเซิงทุกเดือน ยูเหยียนชาติที่แล้วตอนซอเซิงเรียนมหาวิทยาลัย เธอก็ส่งเงินให้เขาแบบนี้ใช่ไหม คำพูดนั้นทำให้รอยยิ้มบนหน้าเธอค้างทันที เธอชะงักไปแล้วเสียงสั่น ฉัดนาง ฉันไม่ใช่แบบนั้นนะ ฉันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว นายอย่าพูดแบบนั้นสิ ผมพูดเสียงเรียบเย็นชา ฉันไม่ใช่สอเซิง และไม่ต้องการเงินของเธอ เอาไปให้ไอ้สัตว์นั้นในคุกเถอะมันคงต้องใช้มากกว่า พูดจบผมหันหลังเดินขึ้นรถไฟ ข้างหลังมีเสียงร้องไห้ดังลั่นตามมา ดีเออร์ฟาน ฉันจะไม่ยอมแพ้นะ ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นว่าฉันรักนายจริงๆ แต่คำพูดนั้นไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกอะไรอีกแล้ว ผมแค่รู้สึกขำในใจเท่านั้น ไม่นานรถไฟก็ถึงปลายทาง ผมมาถึงมหาวิทยาลัยในฝัน ในมือถือจดหมายตอบรับแน่น ผมสาบานว่าจะตั้งใจเรียนและใช้ชีวิตใหม่ให้ดีที่สุด 4 ปีนั้นผมไม่กลับบ้านเลยสักครั้ง จนถึงวันรับปริญญา ผมลากกระเป๋าออกจากรั้วมหาวิทยาลัย เตรียมกลับบ้านเกิด แต่ทันทีที่ก้าวออกจากสถานีรถไฟ ผมก็เห็นยูเอียนยืนรออยู่ที่นั่น ในที่สุดนายก็กลับมาแล้ว พ่อแม่ของนายติดธุระเลยให้ฉันมารับแทน ฉันตั้งใจมารอที่นี่เลยนะ แต่จริง ๆ แล้วผมรู้มานานแล้วว่าเธอจะมา ก่อนออกจากสถานี ผมโทรจากตู้สาธารณะไปหาคนรักของผม แล้วเดินผ่านยูเอียนไป เดินข้ามถนนไปอีกฝั่ง ทันใดนั้นรถเก๋งสีดำคันหนึ่งขับเข้ามาจอด มีคนมารับฉันแล้วเธอไม่ต้องลำบาก หญิงสาวคนหนึ่งเปิดประตูลงจากรถ นี่คืออาจารย์ เธอคือคู่หมั้นของดีเออร์ฟันเหรอ เธอยิ้มพลางพยักหน้าอย่างสง่างาม ใช่ค่ะ ฉันชื่อตันตัน คุณต้องเป็นเหลี่ยวอยู่เหยียนเพื่อนบ้านของเขาสินะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยูเหยียนหน้าชาไปทันที คำว่าคู่หมั้นทำให้เธอพูดไม่ออก เธอยืนอึ้งอยู่นาน ก่อนจะพูดพึมพำออกมาเบาๆ เป็นไปไม่ได้ จะมีคู่หมั้นได้ยังไง ทำไมฉันไม่รู้เลย แน่นอนว่าเธอไม่รู้หรอก คือรุ่นพี่ของผม1 ปี เรารู้จักกันที่มหาวิทยาลัยและได้มั่นกัน ผมหันกลับไปพูดอย่างสุภาพแต่เย็นชา ตอนนี้เธอก็รู้แล้วว่าเราจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันอีก คำพูดนั้นเหมือนมีกรีดลงกลางหัวใจของยูเหยียน เธอตกใจก้าวเข้ามาหาผมด้วยความสิ้นหวัง ไม่จริง มันไม่จริงใช่ไหมดิเออร์ฟาน เธอคว้าแขนผมไว้แน่น เสียงร้องสั่นเครือ นายรักฉันไม่ใช่เหรอ นายเคยยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อฉัน ผู้หญิงคนนั้นบังคับนายใช่ไหม เธอขู่หรือทำอะไรนายหรือเปล่า บอกฉันสิดีเออร์ฟาน ถ้านายไม่ยอมแต่งกับเธอฉันจะช่วยนายเอง ถึงต้องตายฉันก็จะพานายหนีไปให้ได้ ผมหัวเราะเยาะออกมาดังๆ ตอนนี้เธอยังจะเสแสร้งอีกเหรอ ฉันรู้ดีว่าเธอเป็นคนยังไง อย่ามาทำตัวน่าสงสารตรงหน้าฉันเลย ผมหันไปมองตันตันแล้วพูดเสียงหนักแน่น ไปเถอะที่รักเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาอีก แม่ของผมกับพ่อดีใจมากเมื่อผมพาเธอมาที่บ้าน พวกท่านต้อนรับอย่างอบอุ่นเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนาง คนไข้คนแรกที่ผมเจอในโรงพยาบาลใหม่ คือยูเหยียนที่ถูกหามเข้ามา เธอตกจากเสาไฟฟ้าอีกครั้งเพราะความผิดพลาดขณะต่อสายไฟ หลังการผ่าตัดเธอลืมตาขึ้นมาช้าๆเห็นผมอยู่ตรงหน้าแล้วร้องไห้ทันที นายมาช่วยฉันอีกแล้วเหรอ ฉันคิดถึงนายเหลือเกินนาง ผมตอบฉันเป็นหมอหน้าที่ของฉันคือช่วยชีวิตคนแค่นั้นเอง ตอนที่เหลียวอยู่เอียนยังนอนอยู่ในโรงพยาบาลผมกับตันตันก็จัดงานแต่งงานกัน วันแรกที่กลับไปทำงานหลังแต่งผมได้ยินเสียงทะเลาะกันในทางเดิน เป็นเสียงของเหลียวอยู่เอียนสอเซิงนายหมายความว่ายังไง ฉันแก้ขาหักข้างเดียวทำไมถึงทิ้งฉันได้ลงคอ ตอนนี้นายตกงานแล้วอนาคตก็ไม่มี นายจะพาฉันไปมีชีวิตแบบไหน อย่าลืมสิตอนนั้นใครที่ทำให้นายติดคุก ถ้าไม่จ่ายฉัน10,000 หยวนฉันจะเปิดโปงเรื่องทั้งหมด เสียงของสอเซิงดังขึ้นด้วยความเย็นชา อย่ามาพูดเรื่องรักเลยเหลียวอยู่เอียนฉันไม่เคยรักเธอ ตอนนั้นฉันคบกับเธอเพราะคิดว่าเธอมีอนาคตแต่ตอนนี้เธอไม่มีอะไรเหลือแล้ว อย่ามาก็ฉันอีกเลย เหลียวอยู่เอียนร้องไห้เสียงดัง นั้นสิ่งที่นายพูดว่ารักสัตว์นาง ทั้งหมดโกหกนั้นเหรอ ใช่ ฉันแก้แซงทำเป็นชอบเธอเท่านั้น ตอนนี้เธอก็เป็นแค่คนพิการ จะไปหวังอะไรอีกล่ะ หลังจากนั้นไม่กี่วันข่าวก็แพร่ไปทั่วเมืองเล็ก ยูเอียนถูกพบเสียชีวิตในห้องเช่า เธอทิ้งจดหมายลาตายไว้หนึ่งฉบับ ขอโทษนะ ชาติหน้าถ้ามีจริงขอให้ฉันได้เริ่มต้นใหม่กับนายอีกครั้ง ผมอ่านจดหมายนั้นโดยไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว แค่ถอนหายใจมองท้องฟ้าที่มืดครึ้มด้านนอกหน้าต่าง ชีวิตนี้ฉันกับเธอหมดเวรกันแล้วเหลียวอยู่เอียน จากนั้นผมหันหลังเดินกลับห้องผ่าตัดและไม่หันกลับไปอีกเลย